เช้าวันที่ 3 นะครับ ในปักกิ่งเรากำลังจะมาทาน
ค่ะ มาทานเป็ดปักกิ่งกันนะคะวันนี้
เป็ดปักกิ่งกันนะครับ เมื่อกี้โชแปงเดินผ่านโชแปงเห็นต้นอะไรบ้างลูก
ต้นแปะก๊วยกับต้นเมเปิ้ล
แปะก๊วยนี่นะครับ ใช่ไหมใบแบบนี้เนาะ
เห็นใบแล้วได้กลิ่นก็รู้แล้ว
นี่คือแปะก๊วย นี่
Ginkgo leaf
ก่อนหน้านี้เราเห็นที่ เกาหลีใช่ไหมที่พาน้องโชแปงไปตอนนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นฉันยังเด็กอยู่
ใช่จำไม่ได้หรอก
เลยยัง
ใช่ใช่โอเคป่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ร้านนะครับ The Horizon Restaurant กันนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันข้างในครับ บรรยากาศนะครับ ช่วงเวลาประมาณเกือบบ่ายโมงละพอดีวันนี้ตอนเช้าเรากินอะไรกันที่โรงแรมมานะครับก็เลยออกมาหามื้อเที่ยงทีเดียวเลย วันนี้อากาศเลขตัวเดียวนะครับ เมื่อเช้า ไม่ใช่เมื่อเช้าดิ เมื่อประมาณ 11 โมงหรือเที่ยงเนี่ย 9 องศานะครับ เห็นคุณแม่บอกว่าสูงสุดแค่ 11 มั้งรู้สึกว่านี้ประมาณเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเร็วๆนี้อาจจะมีหิมะตกนะครับ หรือตกแล้วก็ไม่รู้แถวภูเขานะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับตาม channel อื่นๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปตรงโรงแรมกันเลยนะครับ ไปกินเป็ดปักกิ่งกัน ถึงแล้วนะครับ
ถึงแล้วนะคะร้านเป็ดปักกิ่ง
ร้าน
The Horizon นะคะ
ปักกิ่งเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับ ไปด้านในกันเลย ไม่ใช่ตรงนี้แหละ ตอนนี้อยู่ในร้านแล้วนะครับ เมื่อกี้แม่สั่งอะไรไปบ้างครับ
แม่สั่งเป็ดปักกิ่งไปครึ่งตัวนะคะ แล้วก็เป็น เส้นวุ้นเส้นผัดซอส XO มี scallop นะคะ แล้วก็ น้องแปงครับ น้องแปง แล้วก็ เป็นติ่มซำนะคะ ก็จะมีเป็น ขนมจีบ แล้วก็เป็น ซาลาเปาไส้ลาวานะคะ
โอเค เดี๋ยวลองก่อนเนาะว่ามันยังไงบ้าง
เดี๋ยวลองก่อนเรายังไม่รู้ขนาดใหญ่ขนาด่ไหนนะคะ
ใช โอเคครับงั้นเดี๋ยวรออาหารมาทีเดียวเลยเนาะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้นิดนึงนะครับ เมื่อกี้เขามาเสิร์ฟอะไรบ้างแม่
เป็น
มาปุ๊บอ่ะเป็นเหมือน
น้ำพุทราจีนนะคะ
น้ำพุทราจีนนะครับชิมนิดนึง สีสวยเลยนะครับ นี่
อร่อยม มาก
เป็นสี
ตอนแรกเราคิดว่าน้ำชานะคะ
ชมพูใช่ใช่ใช่
แต่อันเนี้ยหวาน
หวานหวานกำลังดีเลยเนาะแล้วก็มีน้ำเปล่ามาให้ใช่ครับ
ค่ะหวานกำลังดีแล้วก็เขาเสิร์ฟน้ำเปล่าแต่น้ำเปล่าจะเป็นน้ำอุ่น
น้ำเปล่า เป็นน้ำอุ่นนะครับ เพราะวันนี้อากาศหนาวด้วย
ใช่วันนี้อากาศหนาวไม่ถึง10องศานะคะ
ข้างนอกนะฮะ ครับ โอเคเดี๋ยวเรารอเป็ดกันแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ น้ำอุ่นครับลูก
มาแล้วนะครับ2 รายการ
จะแบบ
ค่ะ
รายการแรกคืออะไรครับเนี่ย
เป็น
ผัดอะไรอ่ะ
วุ้นเส้นผัดซอส XO เป็นซีฟู้ดนะคะก็จะมีทั้งเป็น
วุ้นเส้นนะฮะ อ๋อเป็นซีฟู้ด เหมือนมีหอยเชลล์ด้วยใช่ไหม
สแกลลอปใช่มีกุ้งค่ะ
กุ้ง นะครับ
ต่อไปเป็นซาลาเปาลาวา
แอสพารากัสเหรอเนี่ย
แอสพารา
แล้วก็ซาลาเปาลาวาอ๋อต้นหอมโอเค
ต้นหอมค่ะ
ต่อไปเป็นซาลาเปาลาวา
อันนี้ก็เป็นซาลาเปา charcoal ลาวาค่ะ
พูดนะครับที่น้องชูแปง
คุณดำ
ครับ เดี๋ยวแม่จะ
ผมจะเจาะให้ดูเพราะผมเอาเนี้ย
เดี๋ยว
โอเคโอเค
นะครับ ขอคุณแม่เอานี้ก่อนนะ
จาก ตอนนั้นนะเราต้องจับ
เดี๋ยวแม่แกะดูเดี๋ยวแม่แกะ
ตะเกียบอย่างนี้ใช่ไหมผมต้องเอาตะเกียบอันนึงออกไปแล้วจับแค่นี้แบบดินสอแล้วก็
ครับ
แม่ย่าช่วยจิ้ม
อาจจะเป็นจิ้มก่อน
จิ้มเลยจิ้มเลย
ไม่ใช่สิลูก
ออกไหม ออกไหม
น้องแป้งน้องแป้ง
ทำดีๆ
จิ้มใช้ที่มือออก
นะ น้องแป้งค่อย
อันนี้นี่ไม่ไส้อะไร นี่ไส้อะไรเนี่ยแม่
ๆไส้ลาวาไข่เค็ม
ไข่เค็ม อร่อยลูก
อร่อยครับ
โอเคครับชิมดูสินิดนึงชิมดูนิดนึง
อ่ะ
โอเค ดีไหม
อร่อยมาก
โอ้อร่อยมากเดี๋ยวเบิ้ลได้เลยนะครับเบิ้ลได้เลยถ้าอร่อย
อร่อยมา ก
โอเคเดี๋ยวเรารออันต่อไปกันนะครับแม่
ค่ะ
คือขนมจีบ ไข่เค็มมากเลย
โอเคครับเดี๋ยวคุณแม่จะชิมอันนี้ให้ดูนะครับ เชิญครับ
เราค่ะ เป็นวุ้นเส้นซอส XO นะคะ
ทุกคนซาลาเปาของผมอร่อยมากเลยครับ
ครับ
ผมลองชิมแล้วมันมีความเค็มของไข่เค็มอะแล้วก็ความนุ่มของซาลาเปาของตัวแป้ง
อืม
เป็นไงครับ
อร่อยมาก
รสชาติเป็นไงกลมกล่อมดีไหม
ช่วง
กลมกล่อมกำลังดีค่ะ
โอเค
เนี้ยเราพูดคำอร่อยมากเปลืองมากเลย
<laughs> เดี๋ยวเหลือไฮไลท์ก็คือเป็ดเอาเดี๋ยวยังมีอะไรนะติ่มซำใช่ไหมครับเดี๋ยวให้น้องโชแปงชิมให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ติ่มซำค่ะ อันนี้ก็คือ
ใช่ของผม
นะคะหอมมากๆ
โอเค อ่ะไปลุยกันก่อนลองท้องก่อน
น้องโชแปงจะมารีวิวขนมจีบนะคะ น้องแปงคีบมาเลยครับลูก ระมัดระวังนะ เก่งมาก ดีๆนะลูก ระวังร้อนนะครับระวังร้อนลูก
ร้อน ผมจะชิมกินซาลาเปาแบบ
อ่ะน้องแปงน้องแปง นี่ลูกแย
ซาลาเปาอร่อย
กออกจากกัน
ถ้าใครอยากกินจะรู้เลย ความเค็ม
อ่า
ขึ้นสูงเลย
อ่ะ เป่าสิลูกคีบคีบเลย
เป่าก่อนเป่าก่อนนะ
เป่าก่อนนะลูกนะ
ร้อนจีได้เป่าก่อน
ร้านใส่แบบเป็นไส้อ่ะ
ไม่เอาลูกไม่เอา
มันจะได้
อ่ะคีบเลยครับคีบเข้าปากเลยลูก ร้อนเหรอลูก
มันจะเข้ากันกับซาลาเปาที่เราใส่เข้าไป
อ่าอ่า ค่ะ
แล้วถ้าเราชิมอ่ะ จะอร่อย
อร่อยไหมครับ
นุ่มๆ กับแป้ง
อร่อยมากโอเค
เนี่ยนะครับพอมีการออเดอร์เป็ดนะครับของโต๊ะต่างๆเนี่ยเชฟเขาก็จะเอาเป็ดนะครับมาแล่เนื้อนะครับให้เราดูกันเห็นๆเลยนะครับแล้วก็เสิร์ฟให้เรานะครับผม และแล้วไฮไลท์มาแล้วนะครับ
เผ็ด
เป็ดนั่นเอง
ปักกิ่ง
เป็ดปักกิ่งก็จะมีเนื้อติดมาด้วย
ค่ะ
นะครับเมื่อกี้เขาแถมอะไรมาด้วยไม่รู้แม่เนี่ย
ตามสไตล์
ใช่ไหมแล้วก็แผ่นแป้งนะครับ12แผ่นเราสั่งมาสั่งแยกเพราะว่าเราไม่ได้สั่งทั้งตัวกินไม่หมด เอาแค่ครึ่งตัว
ค่ะ
<laughs> อันนี้จะมีกระดาษแปะทุกอันเลยเนาะแม่ดึงมาได้เลยครับ โอเค แล้วก็อะไรนะเมื่อกี้
โอ้
แผ่นแป้งเดี๋ยวแม่ลองชิมดูแล้วกันงั้นเดี๋ยวใส่เครื่องก่อนนะอันนี้เสิร์ฟมาก่อนแล้วนะครับมี อะไรบ้างอะแตงกวาอันนี้อะไรครับ
แตงกวาอันนี้ต้นหอมค่ะ
ต้นหอมโอเคน้ำนะครับแล้วก็อันนี้เกลือครับแม่หรือน้ำตาล
เกลือหรือน้ำตาลเดี๋ยวต้องลองชิมก่อน
ชิมหน่อย น้ำตาลครับน้ำตาล
อืม
แล้วก็มีกระเทียมน้องบดมาแล้วเรียบร้อย
แล้วก็ซอสของเขานะคะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่า หยิบเป็ดไปหนึ่งชิ้นอ่ะไม่เอาหนังก่อนเหรอไม่ชิมแบบนี้ก่อนเหรอที่
ชิมแบบนี้เลยอะ
ชิมแบบที่เขาทำมาให้ก่อน
ปึ๊บ
นะครับ
สองชิ้นค่ะ
เอาไปเลย พอถ่ายไปด้วยก็หิวไปด้วยครับเนี่ย
<laughs>
แต่ต้องทำหน้าที่ก่อน
ต้องทำหน้าที่นะ ต้องทำ
โอเคครับ ใส่เครื่องครบเรียบร้อย
ค่ะ เติมมานี่นิดนึง
กระเทียมนิดนึงกระเทียม
กระเทียม
เอาละเดี๋ยวแม่จะต้องเหยาะซอส นะ พ่อบอกแม่ไม่ทันจริงๆอ่ะแม่ต้องเอาอันนี้ก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่ใส่ไปเลย ไม่พ่อเคยเห็นเขาทำอ่ะก็คือเขาจะเอาเป็ดมานาบที่น้ำจิ้มก่อนเลย
อ๋อ
เขาจะไม่เอามาใส่แบบบ้านเราอ่ะ
เขาไม่ได้ม
ใช่ใช่เขาไม่มีช้อน
ี ที่จิ้มเนาะ
ถูก
อ๋อ
โอเคไม่เป็นไรครับเราเอาแบบวิธีบ้านเราก่อน <laughs> มีคนแอบกินแป้งหนึ่งอันแล้วอร่อยไหมครับแป้งอ่ะโอ้โห
ต่อไปแม่เป็นคนทอดไข่ให้
ทาร์ตไข่โอเครอแป๊บนึงนะครับทาร์ตไข่แป๊บนึง
ครับ เดี๋ยวนะคะม้วนแล
ม้วน้แล้วม้วนแล้วเดี๋ยวมาดู
ว
first bite กันนะครับคำแรกของมามิ คำแรกของมามิเป็นไง
อาจจะลุงลังนิดนึงนะคะ
เป็นไงครับ
อืม
ลุ้นมากเลย ลุ้นมากเลย
อร่อยมากหนังหอมมาก
โอเค หอมเลยใช่ไหม
ได้กิน
หนังหอมมาก
แล้วซอสอะครับ
ตรงเนี้ยเลย
ซอสโอเคไหม
ซอสกลมกล่อมนะคะแต่ถ้าใครชอบหวานอาจจะต้องโรยน้ำตาลเพิ่มอีกนิดนึง
โอเคครับ โอเคเนาะจบการรีวิวเดี๋ยวรออย่างอื่นต่อนะครับ
ค่ะ
แค่นี้ไข่สีส้มคือไข่
โอเคได้อะไรมาปิดท้ายคร
ได้อะไรมาปิดัท้ายครับโชแปงนำ
บ
ทอดไข่
เสนอ
นี่นะครับ
มันหอมเนยมากเลย
ไม่ได้ทำไว้ก่อนแล้วมาอุ่นนะอบใหม่ๆเลยนะครับ
ใช่เพราะว่ารอนานมาก
อบใหม่เลยนะครับปั้นแป้งใส่ทาร์ตใส่อะไรอบใหม่เลยน่าทานมากเลยครับเมื่อกี้มาเสิร์ฟคือหอมมาก3ชิ้นอยู่ที่38หยวนเนาะพอเห็นแวบๆอยู่นะครับ
ค่ะ
โอเคอ้าวลุยกันต่อนะครับเอาชิมรสชาติหน่อยชิมรสชาตินิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชิมรสชาติหน่อย
อืม
เนียนไหม
นวลเนียนคัสตาร์ดมากอะ
เนียนโอ้โห ไปลุยกันต่อครับ
ใหญ่มาก
ตอนนี้เราอยู่บริเวณดองซันหวนซองหลูนะครับ มีตึก ทรงแปลกๆอยู่ด้วยนะครับตรงนี้ แล้วก็ใกล้ๆกันนี้นะครับมี ต้น
ไว้
แปะก๊วยนี่ลูกเต็มต้นเลยเดี๋ยวไปถ่ายดูหน่อย
เมื่อกี้ ก่อนที่ผมจะเดินมาผมเดินมาใช่ไหมผมนึกว่ามีกลิ่นใครมาอ้วกไว้บนถนน
นู่นนะครับ <laughs> มันนี่ไงลูกมันสุกนะ เนี่ยพอมันสุกมันก็จะร่วงอย่างเงี้ย เต็มเลยเนี่ย โอเค
ว่าสุกเต็ม
อากาศหนาวไหมครับ
ต้นใหญ่มากเลยต้
อากาศหนาวไหมครับ
อากาศหนาวมาก
หนาวมาก
นใหญ่มากอะ
หนาวกว่า
หนาวกว่ายุโรปตอนเนี้ย
หนาวกว่ายุโรปตอนเนี้ย
แม่ต้นใหญ่มากเลยต้นตั้งแต่ตรงเนี้ย
ใช่ต้นใหญ่มากครับ
แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปหอ สักการะฟ้าเทียนถันนะครับ เข้ามาได้แล้ว แม่
ค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาใน Temple of Heaven นะคะ
นะครับ
ทุกคนครับเขาให้แผนที่มาด้วยกระเป๋าผมทำไมมันฟิตเข้าว่าเมื่อกี้ผมพับไปเป็นอย่างนี้ใบอย่างเล็กอะ
โอเค
นี่ผมคิดว่าจะไปตรงนี้จุดนี้ก่อนจุดนี้คือจุดเริ่มต้นของเราแล้วเราก็จะมาตรงนี้
นี่ครับ อืม
ตรงกลางอะแล้วก็ไปด้านซ้ายแล้วก็ขึ้นหน้าไปตรงนี้แล้วก็ขึ้น
อ่า
แล้วเราก็ถึงจุดที่สอง
โอเค ครับ เดี๋ยวจะแปลงนำไปด้วยนะลูกปะ ร่มรื่นมากเลยนะครับ ทางเข้า
ก็จะเป็นสนนะคะ
ครับ
ทั้งสองข้างทาง
ใช่ อากาศก็
เย็นมาก
เย็นตอนนี้โอเคเลย เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับ นู่นเห็นไกลๆแล้วนะครับ นู่นไง25เขาไม่ต่อแถวเหรอ อ๋อเนี่ย
ใช่แม่ไง
โอเคเลยเดี๋ยวชูแปงจะไปซื้อไอศครีมรูป อะไรอะเหมือนปีเสียหรืออะไรก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับ เอากล่องไปด้วย อันนี้เป็นรูปเป็นไอศครีมนะครับพอเข้ามาแล้วเนี่ยร้านตรงนี้เลย
ค่ะ
เป็นรูปปูเสีย
นะครับเป็นรูปผีเสียนะครับ
ปีเซีย
ปูเสีย
ผีเสีย เทียนเนี่ยเทียนถัน1420เนี่ย
อ่า
อันนี้ปูเสียปีเสีย
ครับ
โอเคนะครับ
ค่ะ
ปีเสียเป็นรสสตรอเบอรี่
โอเค
โอเคโอเค คราวนี้ อันละเท่าไหร่ครับแม่เมื่อกี้
อะไร25หยวนค่ะ
25 หยวนนะครับ
จริงๆมาแล้วก็เด็กๆทานแล้วสนุกสนาน
เด็กๆมาก็ ใช่ชแปงมาชิมหน่อยดิ
ข้างหลังกล้อง
อ่ะโชแป
ชแปงชิมก่อนรสอะไรครับลูก
งชานก่อน
รสอะไรครับชิมก่อนตอนนี้ต้องรีวิวก่อนว่าอร่อยไหม
อร่อยไหมลูก
อ๋อ
อร่อยไหมครับ
ข้างหลังกล้องเนี้ย
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมคะ
รสอะไรอะรสอะไร
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตโอเคเอากล่องมาดู
อ๋อ
เป็น dark ช็อกโกแลต
ซิกล่องมีอะไร
ข้างหลังกล้องเป็นแผนที่
แผนที่ครับ
ถ้าใครเอามาถ้าใครมีแผนที่แล้วอยากเก็บก็เก็บไว้ในกระเป๋าก็ได้
โอเค
แล้วก็ถ้าใคร เก็บไว้ในกระเป๋าแล้วอยากเอาไอติมก็ มาเอาเลยครับ
ครับ
แล้วก็ใช้อันนี้แทนแผนที่ก็ได้ครับ
ครับ
โอเคกินไอศครีมนะครับเดี๋ยวเราจะไปด้านในกันแล้วเนาะก็ลองมาดูได้นะครับรสชาติก็
อร่อยค่ะ
อร่อยเนาะโอเค
อร่อยอ่ะ
แสดงว่ารสชาติก็โอเคเลยดีแต่ราคาก็ใช้ได้นิดนึงเนาะ25เนี่ยนะครับพอชิมนิดนึง
อันนี้แม่ชอบแน่นอนเพราะเป็น dark choc
รสชาติดีครับ
อร่อยเลยล่ะ
รสชาติอร่อยเป็น dark ช็อกโกแลต
โอเคครับ บาย
ไป
ไปด้านในกันต่อนะครับ โอ้ ทำสีใหม่ไหมเนี่ย เหมือนทำสีใหม่ใช่ไหม
น่าจะนะ
สียังสดอยู่ไปเดี๋ยวเราเข้าไปด้านนี้นะครับอันนี้ไปอะไรนะแม่ Hall of Prayer โอเคครับไป
Hall of Prayer
แสงกำลังสวยเลยนะครับตอนนี้
นี่เขาทาสีใหม่
คนเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราเลี้ยวไปทางซ้าย The Hall of Prayer for Good Harvest นะครับ ป่าโอ้มีคนแต่งชุดเป็นคนโบแบบโบราณกันเต็มเลยแต่งมากับพ่อ จับมือพ่อไว้ ป่า คนเยอะมากนะครับโอ้ยจะได้เข้าไหมเนี่ย แน่นมาก My God เดี๋ยวเราไปดูก่อนแล้วกันนะฮะว่าจะมีช่องให้เราได้เข้าไหม
เก็บไอ้กล่องเนี้ย เข้าไปในไหนก็ได้
จะเข้ายังไงวะ โอ้ เป็นวันเสาร์ด้วยนะคนจีนเต็มเลย โอเคนะครับเดี๋ยว เข้าไปข้างในก่อน
เข้าไปก่อน
ฝ่าเข้าไปก่อนเดี๋ยวว่าหนึ่งทีนะ ต้องขึ้นไปตรงโน้นหอสักการะครับ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปอะไรเสร็จ ให้เป็นมงคลกับชีวิต <laughs> คืออะไรบ้างไม่รู้นะครับเรามาดูแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยไปหามุมถ่ายรูปกันอีกทีไปลูกมาแล้ว เราไปเข้าเห็นโอ้โห จะบอกว่า โอ้
โจแป้ง ดู เห็บคน
คนเยอะมาก มา โอ้ my god เข้านู้นก่อน นี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกัน เป็น step step อยู่นะฮะ ขึ้นไปจนถึงหอสักการะจะอยู่ด้านบน ดูกันดิ โอ้ย นี่ขึ้นมาแล้ว โอเคนะครับ จากหอสักการะนะครับ เรา เดินลงมาด้าน อะไรอะด้านขวาเนาะด้านขวาลงมาอะไรครับ
แดนแดนไบ
Danbi Stairway Stone Carving อ๋อ
Stairway Stone
ไปดูไปดูไปดู อ๋อก็เป็นแกะสลักไงแม่ หินอ่อนแกะสลัก
แต่เขาเลยปกอันนี้เอาไว้เขากลัว
ใช่ใช่ ต้องครอบไว้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสื่อมสภาพหมดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่า ไอหอนี่มีอะไรบ้าง ดูสิ เราเจอทั้ง Emperor M อะไรนะ จักรพรรดินีมั่งอะไรมั่งนะครับเต็มไปหมดเลย อันนี้คืออะไร อากาศหนาวแบตหมดเร็วมากเลยตอนนี้ อ๋อ เป็นแท่นบูชาสักการะอะไรสักอย่างนะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะถึงทางออกแล้วนะคะ วันนี้ไฮไลท์ก็คือตรงกลางนะคะ ที่เป็นหอสักการะนะคะ เป็น
Hall of
Hall of Heaven นะคะ
ไม่ใช่ Hall of Harvest Prayer เหรอ นะครับ
แล้วก็ตรงนั้นนะคะเขาก็จะทำเพื่อให้เกษตรกรรมอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็มาเหมือนสักการะบูชาให้ได้ผลิตพืชผลผลิตภัณฑ์ที่งอกงามแบบนั้นนะคะ
ครับ เดี๋ยวเราไปทางออกกันแล้วเนาะวันนี้คนเยอะมาก
เดี๋ยวเราไปทางออกคนเยอะมากค่ะวันนี้
นู่นนะครับ เพราะเป็นวันเสาร์ด้วยเนาะ
ใช่
โอเคครับ เจอกันสถานที่ต่อไปนะครับผม